นี้สั่ง เอ่อ ไอตัว ไอ้นี่มานะครับ อะไรตัวนี้ ซึ่ง มันจะมีตัว ทองแดงที่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันหลุดมันหักไป แล้วจากการกดตรงนี้มัน กดเพื่อ ให้มอเตอร์ของเครื่องปั่นเนี้ย มันทำงาน กระแทก กระแทกน้ำแข็ง แล้วค่อยกด มันสั่งอะไรตัวนี้มาใหม่ ที่มันมีทองแดง ที่มันเชื่อมกับตัวนี้สองตัวนี้ Serial มันก็จะเป็นตัว เอ่อ Order Number ของมาเลเซียนะครับ Part Number เอ วี เอ็น ศูนย์ สาม เอ็ม สอง สอง หก ดับเบิลยู สอง วาย Part Name Switch S C เปิดดูกัน แพ็กซีลถุงมาอย่างดีนะครับ มาเทียบกัน ตัวนี้ แผงก็จะใหม่กว่าตัวเก่า รหัสตรงกันเลยนะครับ October สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ April สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิต April สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับ ทอง นี่ตัวนี้ที่มันหักไปนี่ ตัวนี้ ทองแดงตัวนี้ครับ ที่มันหักไปนี่ มันจะมาเชื่อมกับตัวนี้ปั๊บ เพื่อให้กระแทกน้ำแข็ง นี่กดกระแทกน้ำแข็งตัวนี้ แต่ตัวนี้มันไม่มี มันหักไปแล้ว นี่เห็นไหม หักไปแล้ว ตัวนี้มีนี่ ก็ต้องซื้อมา สามร้อยกว่าบาทครับ จากแอปสีส้มครับ มันจะมีตัวปลั๊กระหว่าง นี่ไงหนึ่งตัว แล้วก็ปลั๊กอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อเสียบเชื่อมกัน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อย เอาไปแทนที่กันได้เลยระหว่างที่นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ Panasonic mx เก้าร้อย เอ็ม Reset Circuit Breaker นะครับ เราก็เอาสีดำเนี่ย เสียบตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสีน้ำตาลเนี่ย ตัวนี้นะครับ เสียบตรงนี้ปลั๊กตรงนี้ นี่นี่ตัวตัวผู้นี่ เสียบกันแล้วก็เอาสวิตช์เนี่ยสวมกลับไปที่เดิมตรงนี้ ตัวกดตรงนี้เข้าไปที่เดิมตรงนี้ ก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะนี่เข้าไปตรงนี้นะครับ เอาไปเสียบปลั๊กก่อน ที่ถ่ายมือเดียวนะครับ ค่อยๆทำครับแล้วก็เอาอันนี้เสียบตัวนี้ครับ ยัง แล้ว ทีเนี้ย ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวนี้นะครับขาวๆเนี่ย เป็นเซนเซอร์กด กดเพื่อให้สวิตช์ตัวเนี้ยกดลงได้ ตอนนี้มันกดไม่ได้มันแข็งมันต้อง ตัวนี้กดลงมาก่อน ปั๊บ ตัวกระแทกน้ำแข็งกดลงได้ทำงานนี้ กดปั๊บปั๊บนี่ก็ลงปั๊บนี่กระแทกกืดกืดนี่ได้ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องสวมเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็สวมนะครับตัวนี้เป็นเส้นตัว ที่กดลงมาเพื่อให้ตัวกระแทกน้ำแข็งทำงาน นี่ก็เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับปลั๊กดำเสียบปลั๊กน้ำตาลเสียบ แล้วก็เข้า จะมีล็อกให้ใส่ตรงสายเนี่ย ใส่ให้เรียบร้อย นะครับนี่นี่นี่ ครับครับครับให้เรียบร้อยก่อน เอาใส่ไฟให้เรียบร้อย ทุกอย่างจัดให้เรียบร้อยนะครับ ไปหลังนี้ น็อตจะมีสามตัวสี่ตัว เราก็สวมกลับเข้าไปที่เดิม นี่นั่นก้นตรงนี้ก้นตรงท้าย ครับเราสวมกลับไปที่เดิมเลย สวมเสร็จแล้วก็ใส่น็อตสวมให้เรียบร้อย มีสี่ตัวก็ใส่เข้าไปให้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ปั๊บ ตรงนี้ครับ ไขควง ไม่ใช่ช่างไม่มีไขควงอยู่ดีนะครับก็ใช้ ไขควง ที่มีอยู่ไขไปก่อน ง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้ครับเปลี่ยนอะไหล่พวกนี้ ตรงไหนเนี่ยอันนี้ เราก็จะเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้ เราก็มาทดสอบกันว่า เนี่ย ตอนนั้นต้องกดตัวนี้ก่อน ให้ลงไปมันเป็นตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร Circuit Breaker ใส่เครื่องปั่นไปมันก็จะกดตัวนี้ ให้ลงไปนะครับ พอตัวนี้ลงไปเสร็จปั๊บ เราถึงจะกดตัวนี้ลง ตัวนี้มันกดไม่ลงนะครับ พอเราตรงนี้ไปเสร็จปั๊บ เราถึงจะกดตัวนี้ลง เราเสียบปลั๊กแล้วดูซิว่าเครื่องปั่นจะทำงานหรือเปล่า พอเราใส่ใส่ เราใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่แล้วนะครับ ขอตั้งกล้องนิดนึงโอ้ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับอืม เสียงดังฟังชัดใช้ได้ครับ การเปลี่ยนอะไหล่นี้ ประสบความสำเร็จนะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่กดให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ